ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
เพื่อน
นี่บอสมาแวะเที่ยวสวนครับสวนสาธารณะนะครับ นี่มีนกเต็มเลย ตอนนี้บอสกำลังจะเดินไปดูกวางนะครับ
ไป
มันมีกวางด้วย
ถ้ารถอยากไปเล่นรถไฟนั้นน่ะ
ครับ
รถไฟ
ครับ
รถไฟ
บอสมองเห็นกวาง
รถไฟ
ครับ เนี่ยครับ
ที่มีทางรถไฟนะครับ เราก็จะขึ้นไปดูนะคะ
ครับ มีกวางด้วย
มีกวางด้วย เราก็จะขึ้นไปดูนะครับ
อันนี้มีรถไฟ
แล้ว
รถไฟเขาต้องขึ้นตรงนี้สิ
เอ้า
ขึ้นข้างหลังรถไฟนี่
ขึ้นข้างหลังรถไฟ
ใช่
ถ้ามันถ้าเป็น ถ้าเป็น ถ้าเป็น
นี่ ขึ้นข้างหลังรถไฟ
พ่อก็ขึ้นข้างหลังรถไฟพ่อเป็นผู้ติดตามไม่ใช่เหรอ
ใช่ นี่นี่มาขึ้นข้างหลังตรงนี้
ฮะ
ขึ้นตรงนี้
ตรงนี้เหรอ พ่อเป็นผู้ติดตามใช่เหรอ
ครับ นี่รถไฟ บอสมาขึ้นรถไฟ
มันขึ้น
ตัวนั้นมันไม่ใช่ที่ขึ้น
ฮะ
นี่นี่ มา
กระเต่า
รถไฟ บอสขึ้นรถไฟ ไหน ว้าว เออ อันนี้รถไฟ โอ้ นั่งอย่างนั้นเลยเหรอรถไฟ โอ้ นั่งข้างหน้ารถไฟเลย ดูครับ ตรงนี้มีกวาง มีต่าย นี่ เห็นไหม อืม มีข้างในเหมือนเป็นสวนสาธารณะ รถไฟอยู่ฝั่งนู้นครับ รถไฟ นี่ครับ นี่ขี่รถไฟฝั่งนู้น วัด เดินไปนู่นต่อ
ไปไปขับรถดีกว่า
ฮะ
ไม่ขับรถ เวลาขับรถของร้อนแหละ
ขึ้นรถไฟ อุ้ยนก นกยูงนู่นนะ หางยาวเลย
ไม่เอาเลยเหรอ
นู่น นกยูง
กำลังขับรถอยู่อ่ะ
ห้ามนำสินค้า
สตาร์ทเกียร์สตาร์ทเกียร์
อืมดูดิ
อะไรป่ะ
หางนกยูงมั้งร้องเนาะ
มันเอามาไว้เขาเอามาไว้เต็มเลยนะ
ทั้งนกยูงทั้งไก่
ลูกฟอสกระต่าย
เฮ้ย
นู่น
ไป
ไป ไปดูกัน
นู่นน่ารักมาก
ว่ามีอะไร บอสกำลังจะสำรวจนะครับ มาถึงพื้นที่แห่งนี้
นี่เป็น ผู้โดยสารครับผู้โดยสาร
โอ้ตัวอะไรเยอะแยะนั่นอยู่ฝั่งนู้น
พ่อ พ่อครับทุกคนเป็นผู้โดยสารนะรถเป็นผู้ขับรถ
อันนู้นคือครับนกยูง มามา
มันเป็นผู้ขับรถ
มาทางนี้ เดินตามแม่ ไปดูนู่นก่อน
ว้ายมันล้างป่ะ
ไป ไปดูนี่ก่อน
พ่อครับ ว้า มันโดนรถเฉียว
ใช่
โดนรถไฟเฉียวเลยอ่ะ
เดินไปเดินไปเดินไป
อุ้ย
เดินไปครับ
เฮ้ย โอ้โหมันโดนมดกัดไปแล้วเนี่ย
เออ
อ๋อรถไถ
ฮะ
<coughs> ไปดูที่นั่นตัวอะไร
รถไถ พ่อรถไถ
มีนก
รถไถพ่อ
ครับ ตรงนี้นะ
มีรถไถ
สวยงามครับนี่มีเรามา อ่าแล้วนี่มีกระต่ายด้วย
มี มีรถไถด้วยว่ะ
ครับ
วันวัน
นี่มาดูกระต่ายน่ารักมาก
อืม
รถรถดูรถไถก่อนดีกว่า
มามานี่ก่อน
นี่มาดูกระต่ายก่อน
ดูใกล้ๆก่อน
อุ้ยบอสโดนวิ่งมาหาเรา
นี่ นี่กระต่าย
ไม่มีอะไรให้มันกินเนาะ แม่อย่าไปใกล้
<coughs>
ขี้นั่นน่ะ ออกมาอย่าไปจับขี้มันนั่นน่ะ
กระต่ายกับนกอยู่ด้วยกัน
อืม
เกื้อกูลกันขี้ตกมากระต่ายก็กิน
ว่าแล้วอ่ะ
เอาก็ยังไงนกอยู่ข้างบน
ใช่ห้องน้ำเปล่าวันนี้ ปวดฉี่
พ่อแม่เนี่ยมันกระดุกกระดิกอ่ะ
มันมุดไปนอนอยู่ในนั้นไง อยู่ในนั้นคงจะเยอะอยู่
เนี่ย
กระต่ายครับกระต่าย
ดีครับสวัสดีครับ
หืม
สวัสดีครับกระต่าย
ไม่ต้องยกมือไหว้ลูกหวัดดีเฉยๆ
อันนั้นไม้อ๋ออันนั้นเป็นไม้
ไม่ใช่คน
พ่อมาเป็นรถไถ
เป็นไม้มั้งเนาะไม้แกะสลัก
ไว้ครับ
ไม้เอามาติดกาว
เออไปดูที่มันคืออะไร
พ่อมันมีรถไถด้วยนะ
หืม
รถรถไถ
นกขยะ
พ่อว่าจะไป
อันนี้ตัวอะไรกวางเหรอ
กวางดิ
กวาง
กวางอินเดีย เขาชอบอยู่เด็กกับตันต้านะ
อืม กวางเยอะแยะเลย
ยิงกับเบล น้ำพ่อว่าจะไม่ถ่ายรูปต้นรถไถอ่ะ
อืม
น้ำว่าจะไม่ถ่ายอ่ะพ่อ
อืม เข้าใจทำ เนาะไม่ไปไม่ไปมันไกลมา
ลุงจะบอกอยากถ่ายอ่ะ
ฮะ
เพื่อจะ
ไปเราไปดูทางนั้นไป
ไปดู ดูแบบขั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 บ
ครับ
พ่อนั่งตรงนี้นะแต่ว่าเป็นผู้
ไปดูก่อนว่า
ขับรถ เป็นผู้ขับรถ
มันคืออะไร
แบบบ้าน
<coughs> รถไถเหรอ
ใช่รถไถพ่อนั่งตรงนี้นะ พ่อนั่งตรงนี้นะ แล้วพ่อก็
เราจะไปดูรถไถมาทางนี้มาทางนี้
โอ้โห
<laughs>
my god
โอ้รถไถ
รถไถเนาะพ่อนั่ง พ่อนั่งตรงนี้ดิ
ฮะ
เนี่ย
ไม่ได้มันนั่งไม่ได้
นั่งได้
เออรถไถเล็ก
ไถ
วัดตอนนี้บอสจะขึ้นไปนั่งรถไถแล้วครับ
ไถ
เออ ขึ้นได้ไหม
ได้
ฮะ
ได้
เออ เออ ตอนนี้บอสขับรถไถแล้วครับ โอ้ วุ่นบึ้นวุ่นบึ้น สุดยอดเลย
ป๊าป๊าเตี้ยป๊าป๊าเตี้ย
โอ้ บอสขับรถไถครับ เออ ตอนนี้ก็มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับ แต่ว่าคงจะเดินไปไม่หมดนะครับ เพราะว่าต้องไปธุระต่อนะครับ งั้นบอสก็ลาเพื่อนแค่นี้นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย